งนะครับเรื่องของมาตรการอย่างที่คุณเจตเรียนให้ทราบไม่ว่าจะเป็นการป้องกันตัวใช่ไหมเรื่องของการฉีดวัคซีนด่านสำคัญมุมเมืองก็สำคัญเช่นเดียวกันในการคัดกรองคนเข้าและออกแต่ละจังหวัดครับมีมาตรการมากกว่าหรือเท่ากับจากศบคกลางในการประกาศพิษณุโลกก็เช่นเดียวกันซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดครับมีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจมอบแนวทางในจุดคัดกรองโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับในพื้นที่บ้านวังเป็ดอำเภอบางระกำครับ ในช่วงหัวค่ำค่ำคืนเลยครับนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่นะครับ ดูแนวทางการทำงานพร้อมมอบแนวนโยบายในการขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันคราวนี้ลงไปที่อำเภอบางระกำบ้านวังเป็ดแล้วครับพร้อมด้วยนายชูศักดิ์รู้ยิ่งปลัดจังหวัดนายอำเภอบางระกำพร้อมแนวทางปฏิบัติหน้าที่ในการคัดกรองโควิด สิบเก้า ของจังหวัดพิษณุโลก โดยจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนกึ่งๆนะใจผมนะให้บังคับเลยแหละว่าคือเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกลงทะเบียนสแกน คิว อาร์ Code ด้วยอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะจะมีไวนิลให้เลยนะครับพร้อมโปรโมชั่นต่างๆอย่างเช่นเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้องกักไหมมาจากต้นทางที่ใดมีสแกน คิว อาร์ Code Safe พิษณุโลกหรือว่าพิษณุโลกพร้อมนี่เองครับช่วยในการดูแลการติดตามตัวของผู้ที่เดินทางมานั่นแหละครับ
เนี่ยฮะการลงพื้นที่ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ลงไปเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมกับให้กำลังใจแล้วก็มอบนโยบายต่างๆให้กับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับก็มีการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวนะฮะท่านก็อยู่ระยะหนึ่งพอสมควรนะฮะเพื่อดูติดตามว่าการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจเนี่ยเป็นยังไงบ้างดูบรรยากาศการเดินทางของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยฮะ
ฮะ ครับ
ท่านก็มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องประชาชนด้วยตัวท่านเองเนี่ยสอบถาม
ฮะ
สารทุกข์สุขดิบมาตรการต่างๆนะครับรวมถึงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของทางจังหวัดนะฮะ
ครับ อ่ะ คุณคุณเจตเห็นใช่ไหมอสมที่อยู่ข้างผู้ว่าราชการจังหวัดผมมีโอกาสได้ไปใช้บริการหลายๆด่านเนื่องจากว่าพูดตรงๆนะขับไปดูมาตรการ
ครับผม ครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามีความแข็งขันมากหนึ่งมีหน่วยงานความมั่นคงคอยอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรหลังจากนั้นก็จะมีตัวอย่างอสมนะครับซึ่งผู้ว่ากำชับไว้ว่าให้สุภาพกับทุกคนนะครับไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อืม ครับ
สอบถามอย่างแรกเลยก็หนึ่งมาจากไหนปลายทางจะไปที่ใด
พื้นฐานเบื้องต้นเพื่อเป็นการคัดกรองนะครับ
ครับเบื้องต้นวัดอุณหภูมินะครับหลังจากนั้นก็มีการฉีดแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ให้ตามระเบียบไปก็เป็นการคัดสรรพร้อมสแกน
อ่า ครับ